สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาวันเกิดหมู่เฮาเนาะแล้วก็มาร้านใหม่พี่สาวเนาะเป็นคนเวียดนามเพิ่นเปิดร้านเวียดนามใหม่นะครับเนาะพี่น้องเบิ่งพี่สาวเวียดนามเปิดร้านใหม่แล้วข่อยสิมาหุ้นธุรกิจกับเพิ่น นี่เนาะพี่น้องร้านใหม่เพิ่น
여기 앉 으면 남자친구 생긴 거예요.
พี่น้อง
남자친구 생긴다고.
อันนี้ก็คือไผอยู่แถวแทจอนนั่งรถมาชิมได้เด้อครับเพราะว่าพี่น้องมาอุดหนุนพี่สาวข่อยแหน่เพราะว่าเราเปิดร้านใหม่ เนาะ อยู่ซินทันจินเนาะครับใกล้ๆแทจอนเขตแทจอนเฮานี่แหละ โอ้วิวดีเด้
신한진 옆 뒤.
ใกล้ๆอยู่ซินทันจินยอกเนาะพี่น้องนี่ซินทันจินยอกอยู่นี่เนาะลงจากยอกยางมาฮอดเลยนี่ โอเค ของก็สิคือกันคล้ายๆกับประเทศไทยเนาะครับเนาะเวียดนามเนี่ยผักชีก็มีเอาเมื่อจักถุงอยู่ ของคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะหมักนาวเปล่า ถ้าคนไทยไปอยู่แถวใดก็ อยากหาผักไทยมาเบิ่งในร้านเวียดนามได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเจ้าของร้านนะครับเนาะเจ้าของร้านสวยเด้นี่คือเจ้าของร้านเฮ็ดแนวกินเองนี่ อันนี้เป็นหยังอันนี้ เจ้าเป็นไผ
จับเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
จับเป็นไผฮะ
อันนี้ก็อันนี้บ่ได้แม่นเจ้าของร้านดอกก็เด้อันนี้เป็นพนักงาน อันนี้เจ้าของร้านเนาะกำลังผัดกบเนาะพี่น้องเนาะ ผัดกบเด้นี่ อีลืมหมออยู่อีกเหรอ
แกกุรี
อันนี้เฮ็ดที่น้ำอีลืมจ้ะ
เอิร์ธ
เอิร์ดคือหยังเอิร์ด
อ๋อ
เมนูอีลืมเมนูอีลืม
เอิร์ธคอสา ฮะ เมนูซอ
นี่นะ
Ý là mấy dĩa, ba dĩa, bốn dĩa.
อันนี้เจ้าของร้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลูกมือเราหลายแห่งแสดงว่าขายดีแห่งเนี่ยนี่ เออเขาน่าจะขายดีเติบอยู่ เฮามาพามาเบิ่งฮอดครัวเด้อน้องๆร้านเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจสิมีบ่ทันได้เรียบร้อยดีปานใดเนาะ เฮาก็จะมาตามติดเบิ่งในครัวเขาสะอาดเด้เขาทำความสะอาดตลอด คนไทยก็มาลองชิมหน่อยนะครับผัดกบก็มี เดี๋ยวข่อยนี่ อันนี้เมนูแนะนำเลยคือสั่งต่างหากบ่มีขาย ไก่ต้มน้ำปลาเวียดนามบอกเลยว่าแซ่บดีครับพี่น้อง เมนูนี้ ใครอยากมาลองชิมอาหารเวียดนามมาเด้ออยู่ชินท่านจินนะพี่น้องอยู่ข้างชินท่านจินยอก ลูกค้าเกาหลีก็มีนะพี่น้อง 왜 안 받아요? 나 받아야지요. เด็กเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟให้นะครับทุกคนนี่ จักเพิ่นเอิ้นว่าเมนูหยังเนาะเป็นมีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะกุ้งกับ สงสัยสิเป็นหูหมูบ่คือสงสัยเป็นหน้ากากหมูเนาะพี่น้องเนี่ย แต่ในบ้านเฮาก็น่ะบ้านเฮาก็น่าสิเป็นยำเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆยำ อันนี้เพื่อนเราก็มาแล้วพี่น้องเนาะอันนี้วันเกิดเพิ่น วันเกิดเพิ่นได้เพิ่นเลี้ยงนะวันนี้กินฟรีแล้วเฮาหน้าฟรีโอนึเนาะเนี่ยซะ
뭐?
음식은 맥주กับนูกาเนี่ย
뭐, 뭔 말이야?
นะอันนี้นะ그냥 먹어 잖아 오늘 안 냈어 너 생긴잖아 너 사줘야지.
<laughs> 많이 먹을게요.
Ờ, 많이 먹어.
เออ 알았어요. เมนูที่สามมาแล้วพี่น้อง ผัดกบสมุนไพร เห็นหลักๆก็จะเป็นตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ตะผัดกบเกือกตะไคร้ข่อยตั้งชื่อให้ซะเมนูนี้เนาะ เดี๋ยวมาถาลองกินเบิ่งว่ามันจะแซ่บอยู่บ่ ก็มาพี่น้องเฮาสิมากินเมนูแรกเนาะครับเนาะก็คืออันนี้เนาะมันจะมากินเมนูแรกเพิ่น
Ừ, ngon hơn.
มันก็สิมีนี่เนาะแต่ว่าผมสิเจิม ดาก
Đâu cái này ăn với cơm.
เป็นคนมักดากแฮงพี่น้องเอ้ย
Cơm ngon. Ăn đi.
จิ้มซอสไปแล้วพี่น้อง
Sao em chưa được?
ดากไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็จบ
Chạp xúc xích.
พี่น้องข่อยมักแฮงคือพวกติดหนังเนาะพี่น้องเนาะ หม่องติดหนังนี่คือแซ่บแล้ว สิมาทดลองกินอันนี้เบิ่งว่ามันหน้าตาคล้ายๆยำเนาะพี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ ชิมให้กันให้ดูแบบสดๆไปเลย รสชาติคล้ายๆยำเนาะ มันออกเปรี้ยวๆเล็กน้อยแต่บ่เผ็ด ถ้าใครมักพริก แซ่บเลย ได้เยอะได้เยอะ ผ่านผ่าน เราจะมาลองเมนูผัดกบตะไคร้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือกบนะทุกคน เบิ่งจะมากินให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆไปเลยว่ารสชาติมันสิออกมาแนวไหน
Ủa năm sau còn chơi với nhau không?
จัก แม่นเพิ่นเว้าไปสังกันนะพี่น้องเนาะ น่องกบ เออแซ่บพี่น้องมาคือกันกับ อูไก่บ้านเฮาเลยว่ารสชาติแซ่บคล้ายกันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อใครอยากมากิน อันนี้เจ้าของร้านของเราเอง ใครอยู่แถวเซจงมาอุดหนุนกันเด้อจ้าเด้อเจ้าของร้านคนสวย สดๆ
เสียบสดๆเดือจ้ะ
ตอกสดๆมาเลยมาเลยมาเลยตอกสดๆเสียบสดๆ
ตอดสดๆตอด
ตอก
สดๆเสียบสดๆเดือจ้ะ
เสียบสดๆเด้อจ้ะอีโอเค เสียบสด
จับ
ๆเด้อจ้ะ
ตอดสดๆเสียบสดๆเดือจ้ะ ตอดสดๆเสียบสดๆเดือจ้ะเดือจ้ะ
เด้อ โอเค อ้าววันนี้เราจะมา Happy Birthday 안녕하세요 사장님
Chưa có xài, đây là lần đầu tiên á.
นี่ร้านพี่สาวเราเองนะครับเดี๋ยวนะพี่สาวเรา อันนี้วันเกิดเพื่อนเรานะครับ
Hả?
หนูชื่ออุ๊ดค่ะ มาเลย
รู้สึกอุดค่ะ
วันเกิดเพื่อนอุ๊ดนะครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
Hả?
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีเพียงเด้อ
ทุกคน
ทุกคน
ตอกสดๆเสียบสดๆเด้อจ้ะ
ต่อตึ๊ด เสียบสดๆเด้อจ้ะ
โอเคโอ้ลูกค้าหลายนะครับพี่น้อง ร้านค้าพี่สาวโอเค
Mở hàng hả? Phải dài dài đó hả?
Tao không bóc qua dưới mà tao bóc qua trên này.
เออ เอาเค้กออกจากกล่องก็ยากเนาะพี่น้องอู้ชินจากก่อนแล้ว
À gì à cứ nhăn có xẹp.
ก็จะบุ่นว่ายเล็กน้อยนะพี่น้องนะเออสิมันได้สิได้เป่าเนาะเออโอ้ปลายไฟก็งามเนี่ยพี่น้องเนาะ
Cảm ơn chị nha.
ถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกเนี่ย
Ba,
นี่ก็ส่วงถ่ายรูปเนาะครับเนาะกลัวจะถ่ายแล้วก็ดนอยู่ดอกเดี๋ยวสิตัดเอานะพี่น้องนะ โอ้ ซื้อทองให้เพิ่นเด้อโอ้ รวยเกินไง งานการไม่ทำ
Anh đánh cho con dùng
Biết rồi đâu ai cầm cầm đi đâu.
ดูหน้าก็
ไม่อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็
ไม่ดูหน้าก็ บังสับ ไม่ดูหน้าก็บังสับ
언니 감사합니다 언니 thank you.
เออ หมดแก้ว
ขอบคุณค่ะ
วุฒิเซงกินแก้ว
ไม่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 ขอบคุณค่ะไม่ ไม่ ไม่ขอบคุณค่ะไม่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 
Oh, thank you 언니.
ไม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ언니.
เกือบแม่นลืมปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1ครับ อันนี้ซุมเฮาก็จัดปาร์ตี้ฉลองเพิ่นเรียบร้อยแต่ว่า เพราะว่าเฮามาในนามแบบมาฉลองกันนะเฮาก็เลยต้องทำความสะอาดซอยกันเด้ เพิ่นว่าเออเฮาต้องความสะอาดซอยกันเด้อครับพี่น้องแล้วเฮาก็เบิ่งหมู่เฮาทำความสะอาดเนาะ ก็พี่สาวเฮาเนาะร้านเพิ่นเนาะฝากมาอุดหนุนเนาะ เฮาก็สิปิดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเด้อบ่มีหยังคลิปนี้ก็ฉลองกันแล้วเบิดแล้ว เห็นในถุงบ่น่ะของเหลือนะเฮาขอห่อมากินนะเฮากินได้บ่หลายมื้อนี้เฮามากินมื้อหน้านะ โอ้ชาเดสเซอร์ มาอุดหนุน
อะ
ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
ผัดอา
ฝากมา
ผัดมาถึงนู้น
ด้วยนะคะโอเค
ผัดมาถึงนู้น
ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
Gà muối.
ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
ผัดอา 너 천천히 말해봐.
ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
ผัดมานุน
ฝากมาอุดหนุน
อุดหนุนผัดมาอุดหนุน
มาจะ ด้วยนะคะ ด้วย
ด้วย
นะคะ
นะคะ ผัด
ฝากมา
มา
อุดหนุน
อุดหนุน
ด้วยนะคะ
นัวนะคะ
เออเอาทาชีทาชีเอามา ฝาก
ผัดมาอุดคุณ
ด้วยนะคะเอาทาชีทาชีฝากมาอุดหนุนด้วยนะฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
ผัดมาอุดหนุน
Lấy quần què gì lời nữa.
ด้วย
ด้วยนะคะ
นะ เออโอเค
Nhập gà 25 ngàn chị.
โอ้พี่น้องเปิดประทุนได้พร้อมโอ้
Ờ kia hết luôn, bên này luôn hả? Đâu đâu em kia phụ phụ phụ. Bên này luôn hả?
โอ้เท่
Mẹ ơi, em không thích quá.
เก็บของเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะทุกคน บ๊ายบาย